สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ก็ มาเก็บพริกนะคะ มาเก็บพริกที่สวนนะคะ นี่มากับมะโซนะคะ ก็เก็บไปครึ่งทางแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเก็บต่อนะคะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยว ไปเก็บต่อก่อนที่ฝนจะแรงมากกว่านี้นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะเพื่อนๆ